Litter และ Dolla ลด cooldown stack กันได้ไหมคำถามนี้ผมเจอบ่อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ยังเป็นที่คลุมเครือนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมพิสูจน์ให้เลยละกันนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะ เพราะว่าไหนๆก็ต้อนรับการมาของน้องโดโรธีนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปลงลึกในเรื่องของทีม Short Full Burst อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเกริ่นตั้งแต่ตอน preview น้องโดโรธีไปแล้วนะ แต่ว่าอันนี้คลิปนี้พิสูจน์กันก่อนว่า Litter กับ Dolla stack กันได้ไหม เดี๋ยวคลิปนี้พิสูจน์กันเลยนะครับผม สนับสนุนโจดันโจได้เพียงแค่คุณกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถรับชมคลิปของช่องได้ก่อนใคร นอกจากนี้ก็ยังมีระบบสมาชิก ซึ่งเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมก็เหมือนกับเลี้ยงกาแฟผม และเพื่อนๆก็จะได้รับตาสัญลักษณ์ประจำช่องไปนะครับผม นอกจากนี้ก็ยังมีอีโมจิธีมสัตว์โลกน่ารัก และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสนับสนุนค่าเทอมลูกของผมได้นั่นก็คือ Super Thanks นั่นเองนะครับส่วนใครไม่สะดวกก็เพียงแค่กดไลค์และก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการสนับสนุนแล้วนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ด ไม่มีแร่เกลือมีแต่แร่เพชร โจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่า หนึ่ง ปีเต็ม ถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือ นึกถึง YADA Game Center โอเคครับเพื่อนๆก็ผมจะใช้ทีม Short Full Burst แบบเต็มทีมนะ ก็คือเป็นตัวละคร burst สามที่ทำหน้าที่ในการลด full burst เนี่ยจาก สิบ วิเหลือแค่ ห้า วินาที ในเกมในปัจจุบันนี้มีเวสตี้ อิซาเบล แล้วก็มิฮาร่านะ ซึ่งผมไม่มีอิซาเบล ผมขอใช้มิฮาร่าแทนนะครับ อีกตัวคุณจะเป็นอะไรก็ได้นะครับผม เพราะว่าอันนี้คือแค่การ test stack นะครับ โดยที่ผมสรุปไว้ให้ด้านซ้ายมือด้านล่างรูปนี้นะว่าถ้าเป็นตัวดำเนี่ยก็คือเป็นลด stack พื้นฐานของ skill แต่ถ้ามัน stack ได้มันจะเป็นตัวเหลืองตามขั้นนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สาม ขั้นนะ ส่วน Litter กับ Dolla ก็จะเป็นผลรวมถ้าใช้ร่วมกันแล้วมันดัน stack ได้นะครับผม โอเคนะ
想像が現実になる時間よ。頭がなくなっちゃった。
โอเคครับ full burst รอบที่หนึ่งนะ Litter กด burst ตอนเวลาเหลือ หนึ่ง นาที ยี่สิบสอง วินาทีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดูสมการการคำนวณกันนะครับ ซึ่งครั้งแรกเนี่ยมันยังไม่ค่อยสับสนกันหรอก เพราะว่า Litter กับ Dolla ก็จะช่วยกันลด cooldown ถูกต้องไหมครับผม ซึ่งการลด cooldown สุทธิเนี่ยมันก็จะลดอยู่ที่ สองจุดสาม วิของ Litter กับ Dolla หนึ่งจุดแปด วินาที รวมเป็น สี่จุดหนึ่ง นะเพื่อนๆ โอเคครับ เพราะฉะนั้น cooldown ของ Litter เอาแค่ Litter ตัวเดียวนะ เพราะว่าเวลาเราเล่น Short Full Burst อะตัวที่มันมีปัญหามันคือ burst หนึ่งกับ burst สองครับ เพราะว่ามันเข้า burst ไวกว่าปกติ มันทำให้พวกเนี้ยที่ cooldown ยี่สิบ วิมัน gen burst ไม่ทัน โอเคนะ ทีนี้ cooldown Litter จะเหลือประมาณ สิบหก วิ ก็คือ สิบห้าจุดเก้า อ่าวินาทีอ่า skill ของ Litter เนี่ยจะพร้อมใช้หนึ่งตอนที่เวลาเหลือ หนึ่ง นาทีกับอีก หก วินาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า หนึ่ง นาทีกับกับอีก หก วิเนี่ย Litter กด cooldown ได้จริงไหม
事業の妨害要因。
อ่าโอเคเราจะสังเกตเห็นได้ว่า burst มาก่อน cooldown Litter รีทันนะครับก็ติด cooldown แค่วินาทีเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เหลือเวลาหนึ่งนาทีกับอีกเจ็ดวิใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย Litter ก็จะกด burst ของน้องเองได้เนี่ยตอนหนึ่งนาทีหกวิเป๊ะตามที่เราคำนวณเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปตั้งสมมุติฐานนะครับว่าถ้าสมมุติว่า Litter กับ Dolla เนี่ยไม่สามารถ stack cooldown ได้เนี่ย cooldown Litter จะมาตอนเวลาในโหมดซ้อมยิงเนี่ยเหลือตอนวินาทีที่เท่าไหร่นะครับโอเคโดยที่ตอนนี้เข้าสู่ full burst รอบที่สองนะก็ เราเป็นช็อต full burst เพราะฉะนั้น full burst จะอยู่แค่ห้าวินาทีซึ่ง full burst เริ่มตอนเวลาเหลือหนึ่งนาทีกับอีกห้าวิจะหมดตอนหนึ่งนาทีพอดีเป๊ะนะครับ Litter กดอ่านาทีที่หนึ่งนาทีกับอีกหกวิถ้า Litter กับ Dolla ขั้นที่สองเนี่ยเขา stack ลด cooldown ไม่ได้เขาจะลด cooldown ไปทั้งสิ้น สี่จุดเก้า วินาทีนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย cooldown Litter เนี่ยจะเหลือทั้งหมดนะครับ สิบห้าจุดหนึ่ง วินาทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอาไปลบกับตอนที่น้องกด burst เนี่ย cooldown น้องจะมาตอนเวลาในโหมดซ้อมยิงเหลือ ห้าสิบวินาทีนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่า cooldown น้องมาตอนห้าสิบวินาทีหรือเปล่านะครับ
の妨害要因思いっきりいじめてあげる。
โอเค full burst จะมาแล้วนะครับเรามาดูกันว่าติด cooldown ไหมนะครับ full burst รอบที่สามมาตอนเวลาเหลือห้าสิบห้าวินาทีแต่ Litter กด full burst ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย Litter กับ Dolla จะสามารถ stack ลด cooldown ได้โดยยิ่งกดเยอะก็ยิ่ง stack ลด cooldown เยอะถ้า Litter เข้า full burst สามครั้งถ้าอยู่ในทีมแค่นั้นนะไม่ต้องกด burst ก็ได้ จะลด cooldown ไปสุทธิ แปดจุดสองหนึ่ง ถ้ามี Dolla พ่วงเข้ามาอีกก็จะบวกไปอีก หกจุดหก ถ้าเข้า full burst สามรอบแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามี Litter กับ Dolla รวมกันแล้วเนี่ยคุณจะได้ rotation ที่ลด cooldown ไปทั้งหมด สิบสี่จุดหนึ่งแปดหนึ่ง วินาทีซึ่งเยอะเกินไปถ้าสมมุติคุณเล่นทีมช็อต full burst มันมันก็เยอะเกินไปอยู่ดีนะแต่โอเคตอนนี้ใน rotation ที่เราเล่นกันอยู่ตรงนี้คือกำลังเข้าสู่ full burst รอบที่สามซึ่ง rotation ตอนเนี้ยมันถูกลด cooldown ไปแล้วเก้าวินาทีเพราะฉะนั้น cooldown Litter ยี่สิบลบเก้าวิ cooldown จะเหลือแค่สิบเอ็ดวิกด burst ตอนหนึ่งนาทีหกวินาที เราไปลบสิบเอ็ดวิเพราะฉะนั้นมันกดได้พอดีเลยครับตอนนาทีที่ห้าสิบห้าวินาทีโอเคนะเคลียร์นะครับผม
事業の妨害要因挑戦の弾がなく。
โอเคครับเพื่อนๆก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปทำข้อมูลคลิปวิดีโอเกี่ยวข้องกับทีมช็อต full burst ให้นะครับผมว่าเล่นประมาณไหนถึงจะคุ้มค่ามากที่สุดนะจำเป็นไหมต้องใส่ตัวลด cooldown แบบ Litter กับ Dolla ไปคู่กันเสนอไปนะ เพราะว่าการมาของโดโรธีเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีทีมแปลกๆขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นการเปิด meta ใหม่ๆนะ ส่วนใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe หรือว่าสมัครสมาชิกก็สามารถสนับสนุนโจดันโจได้เลยนะ ขอบคุณที่ติดตามกันครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ